โปรแกรมจิตที่ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน เพื่อให้ชีวิตดีขึ้นทุกมิติ พิชิตความมั่งคั่งเหลือเฟือ ชีวิตจะเป็นไปตามที่คุณปรารถนา ฟังอย่างมีสมาธิ คิดตาม พูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย เก้าสิบ วัน ชีวิตคุณจะดีขึ้น ฉันคือคนสำเร็จ ฉันคือคนมั่งคั่ง ฉันคือคนแข็งแรง ฉันคือคนที่มีอิสรภาพทุกด้าน ฉันคือผู้เสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ฉันคือคนโชคดีในทุกมิติของชีวิตตลอดกาล ทุกสิ่งที่ทำล้วนดึงดูดสิ่งที่ดีงามมากมายเข้ามาหาฉัน ฉันสร้างความมั่งคั่งในทุกด้านของชีวิต ฉันสร้างความสำเร็จได้ง่ายๆสบายๆ ฉันโชคดีที่ได้พบแต่คนดีๆ ฉันโชคดีได้พบครูที่ดี ฉันโชคดี เรียนอะไรก็เข้าใจง่ายๆ สบายๆ ฉันโชคดี สมองของฉันมีศักยภาพในการคิด วิเคราะห์และจดจำได้ดี ฉันโชคดีที่มีจิตใจที่แจ่มใสปลอดโปร่ง ทำให้มองเห็นทุกสิ่งรอบกายมีแต่สิ่งที่ดีงาม ฉันโชคดีที่มีครอบครัวที่อบอุ่น ฉันโชคดีที่มีพี่น้องที่รักกันดูแลช่วยเหลือกัน ฉันโชคดีที่ลูกหลานทุกคนเป็นคนดี ฉันโชคดีที่มีร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพดี ฉันโชคดีที่มีบ้านที่สุขสบายและปลอดภัย ฉันโชคดีที่มีรถที่มีสมรรถนะดี ขับขี่อย่างปลอดภัย ไปไหนก็ได้สะดวกสบาย ฉันโชคดีที่มีคนสนับสนุนเกื้อกูล อำนวยความสะดวกในทุกที่ที่ฉันไป ฉันมีความสุขมาก ฉันขอบคุณความโชคดีทุกอย่างที่ฉันได้รับ ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันคือเครื่องผลิตความสุข ยิ่งฉันมีความสุขมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งเหลือเฟือมากเท่านั้น ฉันคือเครื่องผลิตความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันชอบช่วยเหลือผู้คนให้มีความสุข ยิ่งฉันช่วยเหลือผู้คนมากมายขึ้นเท่าไหร่ ฉันยิ่งเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเท่านั้น ชีวิตฉันเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดด ทุกย่างก้าวในชีวิตของฉัน ล้วนมีแต่ความมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกๆวัน ฉันเป็นคนที่มีความสุข ฉันเป็นคนที่ยิ้มง่าย อารมณ์ดี คนรอบข้างของฉันมีความสุขไปกับฉันเสมอ ฉันได้ยินแต่ข่าวดี ฉันได้ฟังแต่สิ่งที่ดีงาม พลังงานด้านดีมากมายอยู่ในกายของฉัน และอยู่ในจิตใจของฉัน ทุกสิ่งที่ฉันทำล้วนสำเร็จง่ายๆ สบายๆ ไม่มีพลังอำนาจใดทำลายความเจริญรุ่งเรืองของฉันได้ ไม่มีพลังอำนาจใดมาทำลายความศรัทธาในตัวฉันได้ สิ่งที่ฉันทำ สิ่งที่ฉันคิด ล้วนเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นพลังให้ฉันก้าวไปข้างหน้า ฉันลงมือทำอะไร หยิบจับสิ่งใด ก็เป็นเงินเป็นทองตลอดเวลา เงินทุกสกุลเงินทั่วโลก ต่างหลั่งไหลมา เทมาหาฉันในทุกวินาที เงินทองทรัพย์สินที่ฉันมี ผลิดอกออกผล เพิ่ม ขยาย แตกตัวตลอดเวลา ทำให้ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันสร้างงานแห่งความสุข ฉันสร้างผลงานด้วยความรัก ผลงานของฉัน ขยาย เติบโต รุ่งเรือง และเข้าถึงผู้คนได้ง่ายดาย เงินทองมากมายมหาศาล ถูกดึงดูดมาหาฉันตลอดเวลา ทั้งยามหลับและยามตื่น เงินก็ยังหลั่งไหลมาหาฉัน เติบโต ผลิดอกออกผลให้ฉันตลอดเวลา เงินทองมากมายมหาศาล ต่างเข้ามาหาฉันด้วยความเต็มใจ ฉันมีอำนาจเหนือเงินตรา ฉันและเงิน สร้างความมั่งคั่งร่วมกันตลอดเวลา เงินทุกสกุลต่างรักฉัน และฉันก็รักเงินทุกสกุลทั่วโลก เงินแห่งความสุขของฉัน ฉันใช้สร้างสิ่งมหัศจรรย์มากมายให้กับตัวฉัน และให้กับโลกใบนี้ ฉันเอื้อเฟื้อ แบ่งปัน สิ่งที่ดีงามให้กับทุกสรรพสิ่ง ด้วยความเต็มใจ ฉันมองโลกในแง่ดี สร้างพลังงานที่ดีไว้ตลอดเวลา ฉันเป็นคนคิดดี ฉันเป็นคนพูดดี ทำดี จักรวาลรับรู้ และมองเห็นฉันเสมอ ฉันได้รับของขวัญจากจักรวาลตลอดเวลา ฉันซาบซึ้งใจต่อจักรวาล ยิ่งฉันวางใจจักรวาลมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย ง่ายมากขึ้นเท่านั้น ธุรกิจการงานของฉัน สร้างความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ การงานของฉันล้วนได้รับการสนับสนุนจากผู้คนมากมาย ฉันรักในงานของฉันจากหัวใจ และงานของฉันก็รักฉันมากเช่นกัน ฉันทำงานอาชีพสุจริต อาชีพของฉันมหัศจรรย์ ทำให้ฉันเจริญรุ่งเรือง เฟื่องฟูตลอดเวลา งานที่ฉันทำสร้างประโยชน์มากมายให้กับโลกใบนี้ งานที่ฉันทำสร้างผู้คนมากมายให้มีชีวิตที่ยอดเยี่ยม ฉันส่งต่ออาชีพด้านดีให้กับผู้คนตลอดเวลา ผู้คนมากมายล้วนเปลี่ยนแปลงชีวิตเมื่อได้เจอฉัน ความมั่งคั่งทุกด้านเกิดขึ้นกับฉันครั้งแล้วครั้งเล่า ซ้ำแล้วซ้ำอีก เป็นการตอกย้ำว่า ฉันคือคนที่ประสบความสำเร็จ ฉันคือคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ ยิ่งฉันมีจิตใจที่มั่งคั่งเหลือเฟือมากขึ้นเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งมั่งคั่งเหลือเฟือมากขึ้นเท่านั้น ฉันเกิดมาเพื่อเป็นผู้สร้างสิ่งดีงามที่ยิ่งใหญ่ และเป็นประโยชน์เท่านั้น ฉันคือคนเก่ง ฉันเก่งขึ้นในทุกด้าน ฉันพัฒนาตัวเองด้านดีตลอดเวลา ฉันมีไอเดียพันล้าน ไอเดียดีๆเพิ่มขึ้นทุกๆวัน ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับฉัน ล้วนนำพาสิ่งดีงามให้ฉันเสมอ ฉันเป็นเครื่องผลิตความสุข ฉันดีให้กับผู้คน ฉันคือเครื่องผลิตความมั่งคั่งให้กับโลกใบนี้ ทุกความปรารถนาของฉันเป็นจริงเสมอ ฉันเป็นคนพูดเก่ง ฉันเป็นคนพูดดี สร้างประโยชน์มากมาย ฉันเป็นคนร่าเริงแจ่มใส ฉันเป็นคนที่ยิ้มเก่ง เป็นคนที่หัวเราะง่าย เป็นคนที่มีความสุข เป็นคนที่มีบุคลิกดียอดเยี่ยม ฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่ง ฉันคือที่รัก ฉันคือความสุข ฉันคือสีสันของโลกใบนี้ ฉันมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มากมาย ฉันเติบโตและยิ่งใหญ่กว่าที่ฉันคิด ฉันคือผู้สร้างชะตาชีวิตของฉัน ฉันสร้างเศรษฐกิจที่ดีให้กับชีวิตของฉัน ฉันคือเศรษฐี ฉันคือเศรษฐีผู้ใจบุญ ฉันคือเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ ฉันคือเศรษฐีที่สร้างสิ่งดีงามให้กับโลกนี้ตลอดเวลา ฉันคือเศรษฐีที่นำพาผู้คนให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันคือเศรษฐีที่เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ ทุกสิ่งที่ฉันสร้างล้วนเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูตลอดเวลา ไม่ว่าฉันจะเดินทางไปในพื้นที่แห่งใด พื้นที่แห่งนั้นล้วนเจริญรุ่งเรือง ฉันคือผู้นำความเจริญรุ่งเรืองไปสู่ทุกที่ที่ฉันไป ฉันคือผู้ให้โอกาสกับทุกคน สิ่งที่ฉันทำนำพาการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ ผู้คนมากมาย ไว้วางใจ รักและศรัทธาฉัน สนับสนุนส่งเสริมฉันในทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันได้รับการดูแลอย่างดีจากจักรวาล ฉันได้รับการอำนวยความสะดวกในทุกที่ที่ฉันไป ฉันคือที่รัก ฉันคือคนโปรดของจักรวาล จักรวาลรักฉัน ฉันรักจักรวาล ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งเหลือเฟือตลอดเวลา ฉันเปิดรับโอกาสดีๆ รับสิ่งดีๆ และความสุขจากทุกทิศทุกทาง ฉันอนุญาตตัวเองให้เปิดรับเงินทุกสกุลเงินทั่วโลก เข้ามามากมายมหาศาล ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง วันนี้ฉันเปิดรับพลังการเงินจากทุกทิศทุกทาง จากทุกสกุลเงินทั่วโลก ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันรู้คุณค่าของเงิน ทุกบาททุกสตางค์ และเงินทุกบาททุกสตางค์ ก็รู้คุณค่าที่ฉันรักเขา เงินในบัญชีธนาคารของฉัน เติบโต งอกงาม ผลิดอกออกผลในทุกๆวัน พลังงานที่ดีของฉัน ส่งผลให้อาชีพการงานของฉัน ดีอย่างยอดเยี่ยม งานรักฉัน และฉันก็รักงาน สิ่งดีๆของฉันกำลังเข้ามา โอกาสดีๆเรื่องงานเข้ามาแล้ว งานของฉันสำเร็จดีเยี่ยม งานสร้างเงิน สร้างอิสรภาพให้กับฉัน ลูกค้า ผู้ค้า ชื่นชอบ ชื่นชมในบริการและสินค้าของฉัน ลูกค้าสนับสนุนฉันเสมอ ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกวัน ฉันรู้สึกอิ่มเอมในหัวใจอย่างเหลือเกิน ในวันนี้เป็นอีกวันที่ฉันเปิดรับความสุขในทุกด้านของหัวใจ ทุกสิ่ง ทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่เข้าข้างฉัน จักรวาลรักฉัน จักรวาลอยู่ข้างฉันเสมอ จักรวาลรักฉัน จักรวาลอยู่ข้างฉันเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันรู้ มีคนเคียงข้างฉันเสมอ สนับสนุนฉันเสมอ วันนี้เป็นวันที่มั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขมาก ฉันเป็นคนสำเร็จ ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นคนแข็งแรง ฉันเป็นคนที่มีอิสรภาพทุกด้าน ฉันรักและศรัทธาในตัวเองอย่างที่สุด ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันได้รับ และ สิ่งที่ฉันเป็น ฉันคือผู้เสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง เนรมิตชีวิตตามที่ฉันปรารถนา ชีวิตของฉันเป็นไปตามความปรารถนา ฉันคือคนที่โชคดีในทุกมิติทุกกาลเวลา ทุกสิ่งที่ฉันทำ ล้วนดึงดูดสิ่งดีๆ มากมายเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันสร้างความมั่งคั่งในทุกด้านของชีวิต ฉันมีความสุข ฉันมีความสำเร็จได้อย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง วันนี้ฉันเปิดรับพลังการเงิน จากทุกทิศทุกทาง จากทุกสกุลเงินทั่วโลก ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันรู้คุณค่าของเงิน ทุกบาททุกสตางค์ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ที่ผ่านเข้ามาในบัญชีธนาคารของฉัน เงินทุกบาททุกสตางค์ ก็รู้ถึงคุณค่าที่ฉันรักเงิน เงินในบัญชีธนาคารของฉัน เติบโต งอกงาม ผลิดอกออกผลในทุกๆวัน พลังงานที่ดีของฉัน ส่งผลไปถึงอาชีพการงานของฉันที่ยอดเยี่ยม งานรักฉัน และฉันก็รักงาน สิ่งดีๆในชีวิตของฉันกำลังเข้ามา โอกาสดีๆเรื่องงานเข้ามาแล้ว งานของฉันสำเร็จดีเยี่ยม งานสร้างเงิน งานสร้างอิสรภาพให้กับฉัน ลูกค้าต่างชื่นชอบในบริการของฉัน ลูกค้าสนับสนุนฉันเสมอ ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกวัน ฉันรู้สึกอิ่มเอมใจอย่างเหลือเกิน วันนี้เป็นวันที่ฉันเปิดรับความสุขในทุกด้านของหัวใจ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เข้าข้างฉัน จักรวาลรักฉัน จักรวาลอยู่ข้างฉันเสมอ จักรวาลรักฉัน จักรวาลอยู่ข้างฉันเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความโชคดี ขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตของฉันแล้ววันนี้ และทุกวันตลอดชีวิตของฉัน ฉันเป็นที่รักของทุกคน ฉันเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่ง ฉันคือที่รัก ฉันคือความสุข ฉันคือสีสันของโลกใบนี้ ฉันมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มากมาย ฉันเติบโตและยิ่งใหญ่กว่าที่ฉันคิด ฉันคือผู้สร้างชะตาชีวิตของฉัน ฉันสร้างเศรษฐกิจที่ดีให้กับชีวิตของฉัน ฉันคือเศรษฐี ฉันคือเศรษฐีผู้ใจบุญ ฉันคือเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ ฉันคือเศรษฐีที่สร้างสิ่งดีงามให้กับโลกนี้ตลอดเวลา ฉันคือเศรษฐีที่นำพาผู้คนให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันคือเศรษฐีที่เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณ ทุกสิ่งที่ฉันสร้างล้วนเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูตลอดเวลา ไม่ว่าฉันจะเดินทางไปในพื้นที่แห่งใด พื้นที่แห่งนั้นล้วนเจริญรุ่งเรือง ฉันคือผู้นำความเจริญรุ่งเรืองไปสู่ทุกที่ที่ฉันไป ฉันคือผู้ให้โอกาสกับทุกคน สิ่งที่ฉันทำ นำพาการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ ผู้คนมากมาย ไว้วางใจ รักและศรัทธาฉัน สนับสนุนส่งเสริมฉันในทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันได้รับการดูแลอย่างดีจากจักรวาล ฉันได้รับการอำนวยความสะดวกในทุกที่ที่ฉันไป ฉันคือที่รัก ฉันคือคนโปรดของจักรวาล จักรวาลรักฉัน ฉันรักจักรวาล ฉันอนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งเหลือเฟือตลอดเวลา ฉันเปิดรับโอกาสดีๆ รับสิ่งดีๆ และความสุขจากทุกทิศทุกทาง ฉันอนุญาตตัวเองให้เปิดรับเงินทุกสกุลเงินทั่วโลก เข้ามามากมายมหาศาล ฉันเสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง วันนี้ฉันเปิดรับพลังการเงินจากทุกทิศทุกทาง จากทุกสกุลเงินทั่วโลก ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันรู้คุณค่าของเงิน ทุกบาททุกสตางค์ และเงินทุกบาททุกสตางค์ ก็รู้คุณค่าที่ฉันรักเขา เงินในบัญชีธนาคารของฉัน เติบโต งอกงาม ผลิดอกออกผลในทุกๆวัน พลังงานที่ดีของฉัน ส่งผลให้อาชีพการงานของฉัน ดีอย่างยอดเยี่ยม งานรักฉัน และฉันก็รักงาน สิ่งดีๆของฉันกำลังเข้ามา โอกาสดีๆเรื่องงานเข้ามาแล้ว งานของฉันสำเร็จดีเยี่ยม งานสร้างเงิน สร้างอิสรภาพให้กับฉัน ลูกค้า ผู้ค้า ชื่นชอบ ชื่นชมในบริการและสินค้าของฉัน ลูกค้าสนับสนุนฉันเสมอ ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกวัน ฉันรู้สึกอิ่มเอมในหัวใจอย่างเหลือเกิน ในวันนี้เป็นอีกวันที่ฉันเปิดรับความสุขในทุกด้านของหัวใจ ทุกสิ่ง ทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่เข้าข้างฉัน จักรวาลรักฉัน จักรวาลอยู่ข้างฉันเสมอ จักรวาลรักฉัน จักรวาลอยู่ข้างฉันเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันรู้ มีคนเคียงข้างฉันเสมอ สนับสนุนฉันเสมอ วันนี้เป็นวันที่มั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขมาก ฉันเป็นคนสำเร็จ ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ฉันเป็นคนแข็งแรง ฉันเป็นคนที่มีอิสรภาพทุกด้าน ฉันรักและศรัทธาในตัวเองอย่างที่สุด ฉันภูมิใจในสิ่งที่ฉันได้รับ และสิ่งที่ฉันเป็น ฉันคือผู้เสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง เนรมิตชีวิตตามที่ฉันปรารถนา ชีวิตของฉันเป็นไปตามความปรารถนา ฉันคือคนที่โชคดีในทุกมิติทุกกาลเวลา ทุกสิ่งที่ฉันทำ ล้วนดึงดูดสิ่งดีๆ มากมายเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันสร้างความมั่งคั่งในทุกด้านของชีวิต ฉันมีความสุข ฉันมีความสำเร็จได้อย่างง่ายๆ สบายๆ ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง วันนี้ฉันเปิดรับพลังการเงิน จากทุกทิศทุกทาง จากทุกสกุลเงินทั่วโลก ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันรู้คุณค่าของเงิน ทุกบาททุกสตางค์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ที่ผ่านเข้ามาในบัญชีธนาคารของฉัน เงินทุกบาททุกสตางค์ก็รู้ถึงคุณค่าที่ฉันรักเงิน เงินในบัญชีธนาคารของฉัน เติบโต งอกงาม ผลิดอกออกผลในทุกๆวัน พลังงานที่ดีของฉัน ส่งผลไปถึงอาชีพการงานของฉันที่ยอดเยี่ยม งานรักฉัน และฉันก็รักงาน สิ่งดีๆในชีวิตของฉันกำลังเข้ามา โอกาสดีๆเรื่องงานเข้ามาแล้ว งานของฉันสำเร็จดีเยี่ยม งานสร้างเงิน งานสร้างอิสรภาพให้กับฉัน ลูกค้าต่างชื่นชอบในบริการของฉัน ลูกค้าสนับสนุนฉันเสมอ ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในทุกวัน ฉันรู้สึกอิ่มเอมใจอย่างเหลือเกิน วันนี้เป็นวันที่ฉันเปิดรับความสุขในทุกด้านของหัวใจ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เข้าข้างฉัน จักรวาลรักฉัน จักรวาลอยู่ข้างฉันเสมอ จักรวาลรักฉัน จักรวาลอยู่ข้างฉันเสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความโชคดี ขอบคุณความมั่งคั่งเหลือเฟือ ขอบคุณโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตของฉันแล้ววันนี้ และทุกวันตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ